ความตรงของบั้งก่อนนะครับ บ่แม่นว่ามีติดอย่างเดียวนะครับ ตั้งกาวนี่หยอดหลายนี่แฮ่งติดยากนะครับ หยอดบ่ต้องหยอดหลายนะครับ นี่เฮาก็เฮ็ดตำหนิไว้นะครับ เพื่อจะเข้าช่องหางมันนะครับ ลำหนึ่งนะครับ จะเฮ็ดได้สองหางนะครับ นี่เฮาได้มาเป็นสองจั่งซี้นะครับ นะครับ เดี๋ยวเอามา
นี่ดิ หน้าเฮือนอยู่นี่ อันไหนครับ
ใหญ่นะครับ หางนี่นะครับ เอาเฮ็ดปีก ลำหนึ่งนะครับ จะเฮ็ดได้สองหางนะครับ นี่เฮาได้มาเป็นสองจั่งซี้นะครับ นี่สองอันซี้ แล้วเฮาจะมาเอามัน ก็บ่ต้องเอาออกบางแฮงดอกพี่น้อง เอาออกเพราะให้มันมีความแข็งแรงแหน่นิดนึงนะครับ แข็งแรงนะครับ บ่แม่นเอาออกบางๆ เบาๆ เลย ตัวนี้ครับ เฮาก็จะไปตัดมุมนะครับ มุมขอบนะครับ จั่งซี้ แล้วเฮาเตรียมเข้านะครับ เฮามาเตรียมเข้านะครับ เข้านี่เฮาก็เฮ็ดตำหนิไว้นะครับ เพื่อจะเข้าช่องหางมันนะครับ บักจั่งซี้นะครับ บักไว้ บักช่องนะครับ ช่องตอกนะครับ เวลาถืกตอกมันจั่งบ่นูนออกนะครับ เฮาออกมามันก็จะได้ประมาณนี้ สองอันนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ที่สูงเนี่ยนะครับ เลยกลางมานิดนึงนะครับ กาวนี่หยอดหลายนี่แฮ่งติดยากนะครับ หยอดบ่ต้องหยอดหลายนะครับ หยอดหน่อยๆ ก่อนนะครับ หยอดหน่อยๆ ก่อนนะครับ เรามาเล็งเอาลายก่อนนะครับ เฮามาเอาลายก่อน ติด บางคนก็ติดหมดมื้อยังบ่ติดอยู่นะครับ แต่ว่ามันมีเทคนิคการติดอยู่นะครับ มือประคองเบาๆ นะครับ มือประคอง บ่ต้องประคองแฮงนะครับ พอได้องศาฝั่งพุ้นนะครับ เฮาก็มึงองศาฝั่งพี้ เอาให้มันได้ระดับเดียวกันนะครับ แต่ก่อนจะได้ระดับนะครับ เฮาก็ต้องมึงความตรงของบั้งก่อนนะครับ บ่แม่นว่ามีติดอย่างเดียวนะครับ ตั้งบั้งก็ยังบ่ตรงอยู่นะครับ เดี๋ยวเฮาก็ติดหยอดไว้นะครับ บ่มั่นใจนี่หยอดประคองไปก่อนนะครับ แล้วก็หยอดประคองไปก่อนนะครับ จึ๊บๆ ตัดออกเลย
โคราช
นี่ครับ ต้องค่อยมาแต่งเอา โอ้ย ตอมแบบบ่เกรงใจเลยวะ แตนเนาะ พอเฮาได้นะครับ เริ่มได้แล้วนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มัน ที่นี่เฮาใส่นะครับ เวลากาวตอนแรกมันบ่แห้งดอก ใส่ไปโดนๆนะครับ ถิ่มไว้เลยนะครับ ถิ่มไว้ให้มันแข็งนะครับ มันจะซอยพองปีก ธรรมดามหางไปในตัวนะครับ ส่วนช่องว่างช่องนี้ให้กาวมันแห้งก่อนนะครับ ให้กาวมันแห้งก่อน ค่อยนะครับ ค่อยมาเก็บรายละเอียดนะครับ ส่วนนี้นะครับ ช่องนะครับ ช่องว่างเนาะ ช่องว่างนะครับ ของหาง ฝั่งหางนี่นะครับ นี่ ช่วงนี้นะครับ นี่ มันมีช่องว่างนะครับ นี่ เราเอาตัวนี้นะครับ มาปิดนะครับ มาปิด มาตัดตามขนาดที่เราอยากได้ เอาเข้าไปวางทีนะครับ นี่ให้เราตัดออก เวลาถ้าเฮาปิดไว้ย้อนหยังนะครับ เวลาบั้งไฟมันลงนะครับ บั้งไฟมันลงนะครับ มันจะบ่มีอาการนะครับ อาการคือแบบว่าดิ้นนะครับ ดิ้นแต่ซ้ายดิ้นขวานะครับ พลิกแวบพลิกแวบจั่งซี้นะครับ ถ้ามันลงท่าใดมันจะลงท่านั้นเลยนะครับ จากนั้นเราก็ติดกันลมสอดลมทะลุนะครับ เพื่อกันโบกมันบ่ เวลาโบกมันยังจะบ่ได้ดิ้นนะครับ ถ้านอนลงมาท่าใดมันก็จะท่านั้นเลยนะครับ ถ้าเสียบก็เสียบเลยนะครับ ส่ำนี้ก็อยู่นะครับ นี่นะครับ พอที่นี้เฮาก็กลับตามมึงนะครับ จะใส่ยาวปานใด ส่ำนี้ก็น่าจะอยู่นะครับ ปิดจัด ช่างบ่บัดนะครับ เดี๋ยวเอาบังไว้มึง ปึ๊บ มันจะแน่นแต่หัวนะครับ มึง พี่น้อง ปึ๊บ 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 อึ๊บ นี่ บั้งมันนะครับ มีโบกนะครับ มีบั้ง ปึ๊บ
เอาไหม สองหล่อเลย
สองหล่อเลยเหรอ
หล่อแล้ว
งั้นยกเดียวถึงแล้ว ไม่ใช่ลองไหม
สเกิร์ตติดเลย
นี่ รอรถไฟมาดู
ติดเลย แล้วสเกิร์ตมันตามเลย
โอ้ย ฟังนี่ หนึ่ง สอง มื้อนั้นโบกแตกย้อนสิละ บางหนึ่งอัน โอ้ย เขาเรียก หัวก็ใหญ่ว่ะ นี่ว่ะ นี่นะครับ บั้งนะครับ บั้งโล มอง ขั้นตอนต่อไปนะครับ จะเป็นขั้นตอนการกันหางนะครับ ก็จะใส่กระดาษกันไฟนะครับ
เอาผมมาขาดหายแท้ว่ะ นี่ชูเป็นเรื่องมาเลย
อยู่สะพานมาจาก
สะพานมาบ่
ตัวมันจอดอยู่สะพานมันนี่ รถถึงลมแล้วเพื่อนไปมา
รถตกลงเอา สองรอบเอาเลยพี่มันนี่ นี่ดิ หน้าเฮือนอยู่นี่ อันไหนครับ
อ่ะ เดี๋ยวติดแล้ว เดี๋ยวเขาจะไปให้น้องไปลองโบกนะครับ ไป